ครับผมนั่ง
เออสวัสดีครับเพชร
ครับผม
โอ้เก่งๆลูกเก่ง สวัสดีครับผมสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม เอาเอาเล่นห่วงโชว์หน่อย เอา น้องต้าโชว์หน่อย
ทางไหนทางไหน
เออ เอาเล่นห่วง
โอ้สูงหมุนดิดิ
เอาดีดี
หมุนดิดิ
เอาเอานี่นี่ไปก่อนอย่าทิ้งยก
เอา หมุนดิดิ
รู้ดีดีตำงานนะครับห่วงเล็กเกินไปเอ๊ะ
หมุนดิ
เอ๊ะเอ๊ะ
หมุน
เอ๊ะเอ๊ะ
ยกสูง
เอ๊ะ โอ้ยกสูง
โอ้ย ยกสูงโคตร ยกสูงเร็ว
สูง
ยกสูง ยกสูงดิดิ
เอายกสูงลูก
ยกดิดิ
เอารอลุ้นนะครับแม่ๆนะครับผม รอลุ้น
ยกสูง
หนึ่งสอง สองสาม ตั้งท่าก่อน
ยกขึ้นดี
ตั้งท่าตั้งท่า
ยกดีๆเร็ว
ผืนไม่เสมอ
ยกสูงเร็ว
สูง
ยกสูงเร็ว
เอาหนึ่งสองสามโอ้โหเอาไหม
ยกสูงดีๆยกสูงดีๆ
เอาหมุนอีกหมุนอีก
หมุนหมุน
เออก็จะพาน้องทองเพชรนะครับผมเดินเล่นนะครับผมออกกำลังกาย บรรยากาศช่วงค่ำๆนะครับ เมื่อคืนฝนตกเนาะเมื่อคืนนะครับผมพื้นก็ชุ่มนะครับผม หญ้าก็เริ่มเขียวขจี เดินชิวๆครับผมไปกันเลยครับผมตอนนี้ก็ เออมาดูแม่ต่ายนะครับ แม่ต่ายตายเอ้ย แม่ต่ายยังจำพ่อวอยได้อยู่นะครับนี่ ลองอยู่ ไงลูกเป็นไงใกล้จะคลอดยัง คือแม่ต่ายนะครับนี่นะครับผม ท้องแก่แล้วนะครับ เตรียมตัวรอคลอดนะครับนี่นะครับผม พอเสมก็ออกกำลังกายทุกวันนะครับ <laughs> จะหมานลูกชายหรือลูกสาวนะครับต้องรอติดตามเด้อแม่ๆนะครับ เฮ้ย เสียงช้างใครมา โอ้โห พายเบน พายอะไรนี่ ทักทายกันทักทายกันแม่ๆนะครับผม โอ้เป็นไงบ้างนะครับ โอ้หางหางสวยเหมือนกันเนาะ
เดินหากันทุกวันเลยนะ
<laughs> ทักทายนะครับผม นี่ทักทายนะครับผม เบนจักปีละเบน ฮะ เจ็ดปี โอ้โหดูครับผม การทักทายนะครับของทองเพชรนะครับกับพี่อะไรบัวงาม โอ้ครับผมพี่บัวงามนะครับผมกับ พายทองเพชรนะครับผมทักทายกันนะครับผมเป็นช้างพลายนะครับผม ก็มีงาที่สง่างามมากนะครับผม พายบัวงามนะครับแม่ๆนะครับไปบัวงามเดินก่อนเลยเดี๋ยวน้องทองเพชรเดินตามนะครับ ครับโอ้ย งาก็สวยนะครับผมกี่ปีแล้ว เจ็ดปี โอ้ถือว่าตัวโตนะครับเจ็ดปีนี่ครับผม วันนี้ ได้เดินกับพี่บัวงามนะครับแม่ๆนะครับ ก็ลองใส่แยงเนาะเคยนั่งนั่งหลังยัง
เคยแล้ว
เคยแล้วโอเคครับผมดูทองเพชรครับ เดินแบบมีความสุขมากเลยวันนี้นะครับผม ก็มีพี่บัวงามเดินเป็นเพื่อนนะครับ
ไปทางไหนนี่ ไปนี่บ่
นี่ถึงซุ้มเขียวแล้วนะครับแม่ๆนะครับผม นี่ ก็ได้หญ้ากินเลย
ไหนไหนไหนพอแล้วพอแล้วนี่ก่อนนี่ก่อน
<laughs> พอแล้วลูกพอแล้ว กินเยอะเนาะมาอยู่นี้ก็อุดมสมบูรณ์นะครับผมนี่มิมมี่ก็มาต้อนรับ น้องต้าด้วยนี่ เอ้า ครับผม นี่คือบรรยากาศนะครับผมของซุ้มเฉียวนะครับผม ถึงหญ้าแล้วเดี๋ยวพ่อเอาหญ้าให้กินเด้อแม่ๆนะครับ เอาสวัสดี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 หน่อย สวัสดี สวัสดี นะครับผม ก็มีหญ้านะครับผม พ่อก็จะโยนหญ้าให้เลยเด้อแม่ๆนะครับผมสวัสดีสวยสวัสดี เออ ครับผมวันนี้ก็เงียบมากนะครับผมพี่บัวไม่อยู่นะครับแม่ๆนะครับผม เจอแต่เจ้าเต่า โอ้เต่าเอ้ยสวัสดี ทักทายหน่อยแล้ว ไหนพ่อการไปไหนเต่า เต่าบอกว่าไม่รู้ นี่คือเจ้าเต่านะครับนี่ครับผม แผนกเฝ้ารถนะครับเฝ้าบ้านนะครับแม่ๆนะครับผม ก็มาดูแล้วนะครับผม พี่บัวไม่อยู่นะครับพี่บัวไปไหนไม่รู้นะครับ นี่ครับผมสุดพี่บัวนะครับ ก็มีหญ้าพี่บัวเตรียมไว้สำหรับ วันนี้นะครับแม่ๆนะครับผม นี่นะครับผม บัวไม่อยู่นะครับ อืม
สวัสดีครับวันนี้
เอา ซิด
ครับ
ซุ่มเขียวไปทางไหนหมด
โอ้สุมเขียวไปงานวันเกิดครับวันนี้
เขาไปไหนหมด งานเกิดใคร
งานวันเกิดสตางค์หรือเปล่า
อ๋อ งานวันเกิดพี่สตัง
ใช่ครับ
นะครับผมซุ้มเขียวก็เลยไปงานวันเกิด
แอนเอาสามตัวลอยไป
อ๋อสามตัวร้อยไปมีมีตัวไหนบ้าง
ก็เลย ก็มีนาโน่ชื่นใจเบอร์วัน
เออ อ๋อ นะครับผมสมพ่อบ่เห็นไหม มาเฝ้าสร้างวันนี้เฝ้าซุ้มเขียวบ่
เขาสร้างเขาสร้าง
อ๋อเฝ้าสร้างนะครับผม
บ่มีบันบ่มีคนอยู่
ไม่มีคนอยู่
แหม
ครับผมไม่มีใครอยู่นะครับผม
วันนี้เอาไพ่มาเล่นดิเอาสร้างมาเล่นบ่
ครับผมก็ว่าพาทองเพชรมา เล่นกับพี่บัวนะครับพอดี
บ่อยู่
พี่บัวไม่อยู่นะครับดูทองเพชรอยู่นู่นนะครับแม่ๆนะครับผม โอ้ยนู่นเลยอย่าไปแล้ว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 ขึ้นอะไรเนี่ยนายเป็นอะไรสระน้ำนี่ นี่นะครับผม ก็พาทองเพชรมาบุกซุ้มเขียวเลย เอ้าตามใจเลยอยากเล่นอะไรก็เล่นเลยใช่ไหมอนุญาตยัง
อนุญาตครับตามสบายเลย
เอ้าพี่แซมไปไหน
ไปแห่งาน
ให้งานที่ไหน
ชัยภูมิบ่
ชัยภูมิบ่ โอ
หรือเปล่า
้
เป็นคนลืมไงไม่ใช่ภูมิกัน
ไป ไปรถอย่างรถบุเขียวบ่
อาจจะ รถบ่จ้างรถสุรินทร์ไป
อ๋อ นึกว่าเอาบุเขียวไป
บ่เขียวนี่นี่สามตัวร้อย
บุ อ๋อบุเขียวสามตัวร้อยอยู่นี่
แม่น
อืมโอเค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  นะครับผม นี่คือบรรยากาศนะครับผมเงียบเหงามากนะครับผม วังเวงนะครับ ไม่มีใครอยู่มีแต่บัวแดงนะครับผม นี่ครับผมมีแต่น้องหมาอยู่ทั้งนั้นเลยนะครับแม่ๆนะครับผม นี่บรรยากาศนะครับ โดยรอบนะครับทองเพชรก็ขึ้นไปอะไรอีกนู่น เดี๋ยวพา มาดูทองเพชรนะครับผมว่าทองเพชรทำอะไรนะครับผมเฮ้ยแอบซ่อนหากับ พี่ต้าบอกทองเพชรนี่ มาซุ้มเขียวนี่มีแต่รอยยิ้มตกแล้วลูกตกนะ เออฝึกไว้ฝึกไว้ เอองานงานคุณลิ้นมือไหนวะฮะ มือแห่มันบ่ โอ้พรุ่งนี้นะครับงานควรรินนะครับผม งานบวชเนาะนะครับผม โอ้ยอย่างเท่ดิอย่างเท่ดิ <laughs> มีความสุขมากนะครับถ้าทองเพชรได้มาเล่นกับซุ้มเขียวนะครับ ดูครับผมสำรวจนะครับ <laughs> เออ เออ เออเออ เอาแอบกินหญ้าด้วยมีหญ้ากินด้วย <laughs> หญ้าอบสมุนไพรทองเพชรชอบ <laughs> ครับผม เดินกลับบ้านนะครับแม่ๆนะครับผม อุ้ย ก็มีนักท่องเที่ยวมาเยอะแยะเลยนะครับผม อ๋อสวัสดีครับมา จากไหนเนาะครับเนาะ <laughs> ช่องพายทองเพชรครับผม
ช่องอะไรครับ อ๋อ
<laughs> ครับผมจับได้นะครับถ่ายรูปได้นะครับผม
พายอะไรเพชรนะ
พายทองเพชรครับผม
ทองเพชร
ครับผมโอ
กี่ขวบค้รับ
สามขวบครับผม
เหรอ
ครับผม
เก็บหญ้ามาเองเหรอคะ
ครับผมเก็บหญ้ามาเองครับแม่ๆนะครับ
กินที่บ้าน
ครับผม
แล้วอย่างนี้ตกมันอยากอยาก
ยังครับผมยัง <laughs> ก็ต้อง เอ่อสิบปีขึ้นนะครับผม
อ๋อเหรอ
ครับผม ยังเด็กอยู่ครับยังเด็กอยู่นะครับผม
เราต้องพาเดินออกกำลังเหรอเนี่ย
ครับเดินออกกำลังกายตอนค่ำทุกวันนะครับ
เหรอเท่าไหร่กี่กิโลเนี่ย
ครับผม ก็ประมาณสามร้อยกิโลนะครับ
ทำไม
ฮะ
กินแต่ผักก็เป็นอย่างนี้
<laughs>
แล้วแล้วเขาว่ายน้ำเป็นไหมคะ
ก็ว่ายน้ำก็ธรรมชาติก็ว่ายเป็นเลยแหละครับผม ครับผมธรรมชาตินะครับ
ไม่ต้องหัดใช่ไหมช้างลงน้ำก็ว่ายเป็นแล้ว
ครับไม่ต้องหัดไม่ต้องฝึกครับผมเป็นเลย
ต้องลงน้ำทุกวันไหม
ครับก็ทุกวันนะครับผม เอาทองเพชรจับมือหน่อยลูกมา take care แม่แม่หน่อย
อาจจะแคน
take hand take hand หน่อยจับเลยครับผมช่วงนี้กำลังกินหญ้าอยู่ครับผม ครับผมมีความสุขมาก
แล้วไม่ต้องดัดฟันเหรอเนี่ย
ครับผมเป็นเป็นช้างพลายครับผมช้างพลายครับผมงาก็ออกประมาณนี้แหละ
อ่า
ครับผมตามอายุนะครับผม
เหรอ
น่ารัก
ครับผม
เห็น
พอโตแล้วขนจะค่อยๆหายแล้ว
ครับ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 ผมเป็นเป็นธรรมชาติแล้วแต่บางเชือกบางตัวนะครับ อย่างทองเพชรนี่คุณแม่ก็ก็ยาวนะ
เหรอ
ครับ
อ๋อ
นะครับผมก็เป็นกรรมพันธุ์พูดง่ายๆนะครับผม
แล้วแล้วที่เขาทำแหวนคือหางเขาใช่ไหมคะ
ครับผมแหวนหางนะครับผม
มันจะลวกเองหรือว่ายังไง
ครับผม
ตัด
เอ่อบางท่านก็ตัดนะครับผมตัด แล้วก็ งอกมาใหม่อะไรอย่างนี้นะครับ
ถือนี่ทำอะไรจะทำอะไรป่ะ
ไม่ทำอะไรหรอกครับก็เดินออกกำลังกายอย่างนี้แหละครับ
อ่าลองคือ
ก็ชอบหยอกครับผม
ครับผม
นี่เลี้ยงกันมาตั้งแต่เด็กเลยเหรอเนี่ย
ครับผมก็มีคุณแม่อยู่ที่บ้านนะครับมีแม่ครับผมตั้งแต่เด็กเลยครับผมตั้งแต่คลอดเลยครับผม
อ๋อ อ่าไปเอาอะไรจะเตะแล้วเนี่ยจะเตะ
ครับผมขอบคุณมากนะครับเที่ยวให้สนุกนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผม <laughs> ครับผม เพชรก็มี รอยยิ้มนะครับผม
บัวเขียวมาแล้ว
<laughs> ก็มี เอ่อ นักท่องเที่ยวนะครับผม
แต่บัวเขียว
มาเยี่ยมชมหมู่บ้านช้างนะครับผม
มาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยบัวเขียวมาแล้ว บัวเขียวมาแล้วเอ้ย โอ้ทักทายบัวเขียวมาแล้ว
อ๋อ
นี่ก็บัวเขียวมานะครับ หันนะหัน ของแท้โอ้โห บัวเขียวมาแล้วนะครับผม นี่ ทองเพชรก็มาเป็นกำลังใจให้กับพี่บัวนะครับแม่ๆนะครับ
กูมาหรอกเครื่องก็มากกว่า ใช่ไม่ใช่
ไปไปรับพี่บัวก่อนลูก นะครับผม
เดี๋ยวให้เอาลงก่อนนะเอาลง แล้วให้เขาเอาอันนั้นลงก่อนเดี๋ยวต้องพิดตัว
ครับผม ตอนนี้ก็รอรับพี่บัวนะครับผม โอ้พี่บัวแม่ๆนะครับ ทองเพชรก็เดินอย่างสบายใจนะครับผมเห็นพี่บัวนะครับเห็นพี่นาโนนะครับเห็นพี่ชื่นใจนะครับผม แล้วก็หนุ่มๆนะครับผม หนุ่มเสกหนุ่มป๋อ <laughs> และอีกหนึ่งหนุ่มนะครับ หนุ่มปีด ครับรอนะครับ มาเป็นกำลังใจนะครับผม ให้กับ ซุ้มเขียวนะครับสามตัวร้อยนำทีมโดยพี่บัวโอ้โหนอนนะนอนรอเลยครับแม่ๆนะครับผม ทองเพชรนอนรอเลยครับแม่ๆนะครับ คุกเข่ารอเลย อืม ไม่ธรรมดานะครับผม มาต้อนรับนะครับมาเป็นกำลังใจให้กับ ซุ้มเขียวของเราวันนี้นะครับ มาเนาะปอ โอเคมันมันเออ น้องปอว่ามันหมันนะครับผมเดินแบบชิวๆเลยนาโนนี่ ทักทายหน่อยทักทายหน่อย ทักทายหน่อย ทักทายหน่อยเออทักทายหน่อยโอ้ทักทายนะครับ
คือเหลียวขึ้นเลย
ทักทาย เอาเจอแม่บ่ นี่ไงคุณแม่ อืม ทักทายแล้วก็ กลับไปพักผ่อนนะครับ มาพี่บัวมาแล้วนะครับพี่บัวมาแล้ว หัว มื่น ก็จะไปกันเด้ เอาทับทิมไปไปตอนไหน
ไปประมาณตุละบ่ายบ่เที่ยงบ่เที่ยงกับบ่ายครับ
เอาเสี่ยวว่าไปตอนเช้าบ่ ช่วงเช้าบ่ได้ไปบ่ บ่ไปรอดดิ บ่ตัวเองมีรถนะเสี่ยวทับทิมไปก็เลย
นี่เด้
ต้องเพชรไปหลาย บ่ได้ ครับ วินาทีนะครับเจอกับ พี่บัวนะครับโอ้โหถอยแบบถอยแบบชิวๆเลยนะครับ วินาที เฮ้ยเจอกันแล้วครับผม เจอกันแล้ว เอาทักทายทักทายโอ้โห มีความสุขไหม มาแต่ไหนโอ้โห มาแล้วพี่ชื่นนะครับ
ก่อนเฮีย
พี่ชื่นมาแล้ว คุณเดียเรานะครับผมกระเป๋าหนักนะคุณเบียร์นี่ กระเป๋าหนักนะคุณ
ผมรักจะได้แนวบุญสักเกินเนาะ
โอ้โหเหรอ ว่ามัน นะครับพี่ชื่นนะมาเป็นกำลังใจกับพี่ชื่นนะครับผม
เมื่อจะลืมงานไงนะครับเลย
โอ้ไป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  โอ้ไปตั้งแต่สามโมงเลย ตั้งแต่สามโมงเลย
ตั้งแต่ตีสองหรือ
<laughs> นะครับผมก็ นะครับผมรอรับพี่บัวเสร็จที่ร้อยพี่บัวก็ไปพักผ่อนนะครับ ครับผมทองเพชรเราก็จะ กลับแล้วนะครับเอาทองเพชรโชว์หน่อย เอาโชว์หน่อยหนึ่ง สองสามโอ้โห สวัสดีครับหน่อยลูกครับ จ้านะครับอย่าลืมฝากติดตามช่องพายทองเพชรด้วยนะครับแม่ๆนะครับผมสวัสดีครับ